ได้ทั้งเงินป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามหมื่น โดยไม่เสียภาษี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่เพ็ญมาฉลองวันเกิดกับลูกสาวค่ะ แล้วจะมาอัปเดตเรื่องเงินหลวงด้วยค่ะวันนี้ เราได้ทานอาหารเสร็จแล้วก็ออกมาทานขนมข้างนอกค่ะ ตอนแรกกะว่าจะทานข้างในพอดีลูกสาวบอกว่าให้ทานข้างนอกเพราะว่าเป็นขนมที่เขาชอบมากเลยค่ะ นี่ก็อยู่ตรงที่ตลาดตอนเย็น ลูกสาวกำลังจะซื้อขนมอยู่ค่ะแม่เพ็ญก็ถ่ายเป็นการถ่วงเวลาและให้เพื่อนๆชมชิงช้าสวรรค์ด้วยค่ะ แล้วตอนนี้เพลงดังมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญก็เลยไม่ปล่อย โหชิงช้าสวรรค์อลังการแม่เพ็ญชอบมาก เวลาแม่เพ็ญมาตลาดแม่เพ็ญก็จะถ่ายบ่อย เพื่อนๆอาจจะเห็นบ่อยค่ะพักนี้ เพราะว่าเขาจะอยู่ของเขาอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็คงจะอยู่อีกประมาณเดือนกว่าค่ะ มาบริการให้ชาวบ้านชาวช่องที่มีลูกมีหลานหรือว่าไม่มีลูกมีหลานขึ้นได้ทุกคน ไม่มีเทศกาลอะไร แต่ว่าเข้ามาบริการให้ประชาชนนะคะเพื่อนๆ ทางอำเภอเป็นคนให้เข้ามาเชิญให้เข้ามาตั้งชิงช้าสวรรค์เป็นการเรียกร้องให้คนเข้าเมืองค่ะ และเป็นชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วอันนี้ก็ตามมาด้วยค่ะ เป็นเจ้าของเดียวกันกับชิงช้าสวรรค์ คือบูธขายขนมนะคะ ขายให้เด็กขายให้ผู้ใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลย ลูกสาวยืนซื้อขนมไม่เป็นก็ยืนถ่ายสถานการณ์รอบๆไปก่อนค่ะ อันนี้ก็เต็นท์อินเดียแดงสำหรับนั่งดื่มนั่งทานขนม แต่มันหนาวค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าข้างในไม่มี ไม่มีกองไฟเลยค่ะ กองไฟมันจะอยู่ข้างนอก เขาจะสุมอยู่ข้างนอก สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็บรรยากาศยามเย็น หลังจากที่ไปทานอาหารวันเกิดลูกสาวค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะ <laughs> นั่งกินในนั้นไหมหรือว่าทำทำไม่เยี่ยมขับมาสมัครเกณฑ์อันนึงอันเดียว
โอเค
เดี๋ยวนี้เลย อันเดียวอันเดียวเออมันเลอะเอาอุ้ยทำไมมันใหญ่เงี้ย <laughs> อันยาวอันใหญ่ไปเลยเลย <laughs>
อืม อร่อย อุ้ยถนนลื่นมากอ่ะ อืม เดินระวังถนนลื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆอืม หนาวก็หนาว อุ้ยดูถนนทีนะเพื่อนๆถนนเป็นกระจกเลย โห อืม ไม่ได้เอากระจับมาค่ะเพื่อนๆดูถนน <laughs> เป็นอย่างนี้ค่ะถนนช่วงนี้ เดินช้าๆก้าวช้าๆดูถนนว้าย <laughs> ที่ไหนก็ลื่นค่ะเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้โรยเกลือ แต่เขาเอากรวดมา มาเท เนี่ยค่ะ มันก็เลยเดินได้หน่อย มันก็จะไม่ลื่น ลูกสาวเดินข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวไปส่งลูกสาวค่ะ
<laughs> Tulla.
<laughs> อืม
Sånn som du gjør.
Yeah. <laughs> อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
อืม <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ มืดตื้อๆเลยค่ะ ให้เป็นขับรถมาส่งลูกสาวค่ะ และตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้าน แม่เพ็ญเปิดไฟบนหลังคาเอาไว้ค่ะเพื่อนๆ จะได้เห็นหน้ากัน จะได้รู้ว่า เออ ใครเนาะขับรถ อ๋อ เห็นไฟถึงรู้ว่าแม่เพ็ญนี่เอง ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองแล้วค่ะ ตอนไปส่งลูกเมื่อกี้มันเป็นทางเข้าบ้าน มันเลยมืดค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีความสุขมากเลยค่ะ แต่ว่าเข้าใจกันผิดนิดหน่อย ในเรื่องเวลาแล้วก็การนัดหมายนะคะเพื่อนๆ คืออย่างนี้ค่ะ แม่เพ็ญกับลูกไม่ได้คุยกัน แต่ว่าเราติดต่อกันทางข้อความค่ะ เข้าใจกันผิดทางลูกสาวก็ไม่ได้เน้นอะไรเรื่องเวลาและแม่เพ็ญก็ไม่ได้เน้นอะไรเรื่องเวลาค่ะเพื่อนๆ ลูกสาวมาคือเขาจะฉลองวันเกิดนะคะ เขามาค้างที่บ้านอดีตสามี ส่งข้อความเมื่อวานนี้ถามว่าเราเจอกันได้ไหม เพราะว่าหนูก็มาที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราไปทานอาหารด้วยกัน ทีนี้เขาก็ไม่ตอบทันทีแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ <laughs> เกือบทั้งวันนะคะแต่เขาก็ตอบมาเขาก็บอกว่าได้ไม่เป็นไร ทีนี้เราไม่ได้นัดกัน เรื่องเวลาทานอาหาร แม่เพ็ญถามเขาว่าเธอจะกลับไปบ้านพักเมื่อไหร่ แล้วเขาก็บอกว่า ความจริงเขาบอกว่าเขาจะไปเย็นวันนี้ค่ะ เขามาจากที่พักเขาเมื่อวานนี้ แล้วมาค้างคืนหนึ่ง ที่บ้านอดีตสามี แล้ววันนี้ความจริงเขาจะกลับค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็คิดว่า เขาจะกลับตอนเย็นคือคิดเอาเองเขาก็คิดเอาเองมันเลยทำให้เราเข้าใจผิดกันค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยเข้าใจว่าเออทานอาหารด้วยกันตอนกลางวัน พอเย็นมาแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านลูกสาวเขาก็เข้าใจว่าอ๋อแม่ชวนไปทานอาหารก็คิดว่าคงจะตอนเย็น <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อนๆไม่ได้นัดเวลาค่ะถามกันทางข้อความเฉยๆค่ะ ทีนี้เขาก็งอน กลับไปค่ะเขียนข้อความยาวเลย ทีนี้แม่เพ็ญก็ตอบสั้นๆถ้าไม่อยากมาก็ไม่เป็นไร เขาไม่ได้บอกนะว่าไม่ได้อยากมาเขาก็ตอบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเขาอยากมาอยู่แต่ว่าไม่เป็นน่ะมีนัดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่เป็นนัดออกไปดูฟุตบอลกับคุณลุง ทีนี้แม่เพ็ญก็เลยเอาลูกไว้ก่อนเพราะว่าคุณลุงแกเป็นผู้ใหญ่ แก คือเราเข้าใจกันนะคะผู้ใหญ่เข้าใจกันแต่ว่าเป็นลูกหรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าเป็นลูกเราโดยเฉพาะเป็นลูกเป็นหลานเขาก็จะเอาแต่ใจตัวเอง แต่แม่เพ็ญก็เข้าใจ <laughs> แม่เพ็ญก็ไม่ไม่เขียนโต้ตอบอะไรมากแล้วค่ะเพื่อนๆถามสั้นๆจะมาไม่มาถ้าไม่มาก็จะ ส่งของขวัญให้ไม่ต้องส่งหรอกของขวัญน่ะเขาจะมาเอาวิตามินเพราะว่าแม่เพ็ญน่ะได้ซื้อวิตามินเอาไว้ให้เขา เขาก็จะได้มาเอาวิตามินด้วย ทีนี้เขาบอกว่าเขามาเอาวิตามินแล้วก็กลับไว้แล้วกันเขาว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆแล้วแม่เพ็ญบอกว่าเลิกนัดแล้วนะคือหมายถึงเลิกนัดกับคุณลุงอะค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องเลิกนัดเพราะฉันนะหรอกเขาว่าอย่างนั้น เขาก็น้อยใจกับเพื่อนๆแม่เพ็ญไม่อยากจะตอบอะไรมากมายยิ่งต่อไปก็ยิ่งไม่จบค่ะเพื่อนๆอดีตสามีน่ะขับรถมาส่งที่หน้าบ้านลูกสาวก็ออกมาจากรถมารออยู่หน้าประตูมาเอาวิตามินแม่เพ็ญก็ลงไปค่ะ แล้วก็เลยถามลูกสาวว่าตกลงอ่ะจะเอายังไงหนูจะรับวิตามินไปแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกด้วยกันเหรอเขาบอกไม่ไปหรอกแม่มีนัดแล้วก็ส่งข้อความไปแล้วบอกว่าไม่ได้นัดใครแล้วแม่อยู่บ้านคนเดียวเขาเลยบอกให้อดีตสามีกลับก่อนแล้วเขาก็ มาหาแม่เพ็ญค่ะ ทีนี้เราก็เลยขึ้นมาข้างบน คุณลุงไม่อยู่บ้าน คุณลุงไปดูฟุตบอลคนเดียวข้างนอก เราคุยกันเสร็จแล้วเราก็ออกไปข้างนอกค่ะ จะไปทานอาหาร ทีนี้เขาก็เริ่มยิ้มแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> เพราะว่า เพราะว่าแม่เพ็ญบอกเขาว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกลูก หนูก็ไม่ได้นัดเวลาแม่ก็ไม่ได้นัดเวลา เพราะว่าเราคุยกันเฉยๆ ต่างคนก็ต่างคิดเองเข้าใจเอง เราก็เลยได้ไปทานอาหารอย่างที่เห็นนะคะ แม่เพ็ญก็เลี้ยงวันเกิดเขาแล้วก็ให้ของขวัญไปเป็นซองค่ะ <laughs> ทานอาหารเสร็จก็ไปที่ชิงช้าสวรรค์ไปซื้อขนมหวานค่ะ ขนมหวานที่เขาชอบ แล้วเขาสอนให้แม่เพ็ญกินด้วย เพราะว่าแม่เพ็ญก็ไม่เคยกิน กินครั้งแรกก็กินกับเขาเนี่ยค่ะ เขาพากิน <laughs> เขาบอกอร่อย แม่เพ็ญก็กินไปกับเขาอะค่ะ แต่มันก็อร่อยจริงๆ แอปเปิลเคลือบน้ำตาลกับขนมเป็นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะเพื่อนๆ จิ้มช็อกโกแลตอย่างที่เห็นนะคะ ก็พากันกินอร่อยค่ะ นี่ค่ะแม่เพ็ญก็เลยมาเล่านิดหน่อยมาอัปเดตสถานการณ์ของวันนี้ระหว่างลูกแม่ว่ามีอะไรกันบ้าง มันก็ไม่ง่ายเสมอไปค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันอาจจะเข้าใจกันผิด แต่สำหรับแม่เพ็ญนี้แม่เพ็ญเป็นผู้ใหญ่แล้วแม่เพ็ญก็เลยเงียบเอาไว้ดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าโต้แย้งอะไรไป เรื่องมันไปกันใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปด้วยดีค่ะเพื่อนๆ แล้วแม่เพ็ญกลับมาบ้าน คุณลุงก็นั่งทำงานนิดนึง แม่เพ็ญก็จะมาเอ่ยนิดหน่อยแม่เพ็ญเคยพูดกับเพื่อนๆในเรื่องที่ทำงานที่บ้านคุณตาทำความสะอาดบ้านคุณตา แล้วคุณตาให้เงินสดมาค่ะ เงินสดนั้นเขาเรียกว่าเงินดำ เงินหรือว่าเงินมืด คือมันเป็นเงินส่วนน้อยที่ไม่จำเป็นที่จะขึ้นภาษีค่ะเพื่อนๆ และมันได้น้อยเกินไปที่จะจะบอกเขา ลูกชายเขาทำงานอยู่ในกรมแรงงานหรือว่าอยู่ในหลวงนะคะ ทีนี้พ่อเขาทำอย่างนี้เขาบอกว่าพ่อน่ะสร้างปัญหาให้เขา เขาจะจัดการได้ยังไง จะเขียนเงินภาษีก็ไม่ได้ ลูกชายเขาว่าอย่างนั้น แล้วคุณตาบอกว่ามันเป็นเงินนิดหน่อยเท่านั้นเองที่จ่ายให้แม่เพ็ญมาเนี่ยค่ะ ทีนี้แม่เพ็ญจะเล่าถึงในสถานการณ์ที่แม่เพ็ญกินเงินป่วย แม่เพ็ญทำงานได้ไหม แล้วก็กินเงินเดือนได้ไหม คำตอบก็คือทำงานได้ค่ะเพื่อนๆ กินเงินหลวงแต่สามารถทำงานได้ หากมีโอกาสทำเขาก็สนับสนุน เพราะว่าเขาต้องการให้คนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็คืออย่าอยู่เฉยๆนะคะ คือมีโอกาสทำอะไรก็ทำไปเขาสนับสนุน ปีหนึ่ง ทำได้สามหมื่นค่ะโดยที่ไม่เสียภาษีแต่ก็ต้องรายงานนะคะว่าได้มาจากที่ไหนที่ไหนแต่สามหมื่นนี้ไม่ใช่ว่าทำงานที่เดียวสามหมื่นนะคะเพื่อนๆห้าที่ห้าคนนะคะหากนับว่าเป็นคนห้าคนหากนับเป็นที่ทำงานก็ห้าที่ค่ะคือเราจะทำงาน เจ็ดพัน ที่เดียวกันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆคือ หกพัน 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 ห้าคนรวมกันแล้วก็เป็น สามหมื่น ต่อปีค่ะเพื่อนๆแต่ต้องรายงานเขาและนับชั่วโมงให้เขาแล้วก็ข้อมูลทุกอย่างแต่ละคนหรือแต่ละที่ต้องให้ข้อมูลทางหลวงหรือทางกรมแรงงานนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะทำถูกหลักเป๊ะเลยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เป็นอะสามารถทำได้ถึง สี่หมื่นห้าพัน ต่อปีแต่ต้องเริ่มเสียภาษีแล้วค่ะถ้าเลย สามหมื่น ขึ้นไปแล้วก็จะเริ่มเสียภาษีค่ะถ้าอยู่ใน สามหมื่น เราเอามาใส่กระเป๋าได้เลยแต่ว่าเราต้องรายงานค่ะว่าทำงานที่ไหนข้อมูลเนียบ <laughs> คือเขาเข้มงวดมากค่ะถ้าเกิดว่าเราทำงานเลยเวลาหรือว่าเลยเงินเดือนของเราที่มีอยู่เขาก็จะหักค่ะเพื่อนๆคือเงินป่วยของเรามันจะหลุดค่ะเพื่อนๆคนไหนที่กินเงินป่วยอยู่ก็ต้องระวังค่ะเพื่อนๆไม่เป็นคิดว่าทำงาน สามหมื่น ต่อปีถ้ามีงานนะคะเราจะได้ครบหมดเลยได้ทั้งเงินป่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามหมื่น เต็มที่โดยไม่เสียภาษีไม่หักค่าภาษีอันนี้เป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนกินเงินป่วยค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งแม่เพนมีประสบการณ์ตอนที่แม่เพนได้เงินป่วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและแม่เพนทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้ามเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อนๆแล้วมีช่วงหนึ่งช่วงนั้นน่ะแม่เพนมีงานเยอะก็เลยทำงานเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหน่อยพอเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นตกเลยค่ะไม่ได้แม่เพนก็ต้องไปขอเขาอีกทีหนึ่งแล้วเวลาไปขอมันไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะเพื่อนๆเขามีเงื่อนไขหลายเงื่อนไขมีข้อต่อว่ามีข้อโต้แย้งมากค่ะเพื่อนๆกว่าจะได้กลับคืนมาเขาเปรียบเทียบเขานั่นนี่กว่าจะได้ก็ต้องไปต่อสู้เอาค่ะเพื่อนๆถ้าต่อสู้ได้มันก็ดีถ้าต่อสู้ไม่ได้เขาก็ส่งให้เราไปฝึกงานใหม่ไปทดสอบใหม่ว่าเราสามารถทำงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เรื่องมากค่ะเพื่อนๆคือเราต้องไปตามระบบมันถึงจะได้ถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้พอค่ะเพื่อนๆมันก็เต็มร้อยพอดีแต่ถ้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ แค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะคะเพื่อนๆไม่ได้เลย เพราะว่าเพื่อนของแม่เพนก็เป็นเหมือนแม่เพนช่วงนั้นเหมือนกันค่ะ คือ เขาก็เข้าใจเหมือนแม่เพนว่าเออเราได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถทำเลยได้นิดหน่อยไม่ได้ค่ะเพื่อนๆไม่ได้เลย <laughs> อย่าไปโลภมากถ้าโลภมากลาภหาย <laughs> ทีนี้ตกงานก็ต้องต่อสู้ใหม่ค่ะเพื่อนๆต่อสู้ใหม่โอ้โหมันลำบากลำบนค่ะ นี่แหละค่ะแม่เพนก็เลยมาเน้นนิดหน่อยเพราะว่าแม่เพนน่ะได้ไปทำงานให้คุณตา แล้วคุณตาให้เงินสดมาก็เรียกว่าเงินดำหรือว่าเงินมืดหรือว่าเงินหนีภาษีอะไรก็แล้วแต่ค่ะเพื่อนๆแล้วบังเอิญลูกชายเขาอะทำงานอยู่ใน กองกรมแรงงานหรือว่าทำงานให้หลวง แต่ทีนี้คุณตาจะไม่ใช้แม่เพนอีกแล้วนะคะเพื่อนๆตอนนี้คุณตาได้รับความช่วยเหลือจากทางหลวง ให้ทางหลวงน่ะมาล้าง บ้านให้คุณตาเพราะว่าลูกชายเขาเป็นคนติดต่อให้ทางหลวงมาช่วยคุณตา แล้วแม่แม่เพนน่ะได้ถามคุณตาว่าเริ่มมาช่วยวันไหนแล้วคุณตาบอกว่าผ่านเรียบร้อยแล้ว แต่ วันที่ทางหลวงจะส่งคนมาช่วยวันไหนนั้นคุณตายังไม่รู้เลยค่ะแล้วคุณตาก็เลยบอกว่า ตราบใดที่ฉันยังไม่รู้ หรือว่ายังไม่มีคน มาช่วยทำความสะอาดให้ฉัน ฉันก็ขอใช้เธอไปก่อนจนกว่าทาง หลวงจะส่ง คนมา ทำความสะอาดให้ค่ะแล้วแม่เพนก็บอกว่าได้โทรเมื่อไหร่แม่เพนก็จะมาช่วยแม่เพนว่าอย่างนั้นแกก็ดีใจค่ะเพื่อนแกบอกว่าแกไม่อยากเปลี่ยน แกอยากจะให้แม่เพนน่ะล้างบ้านให้แกไปเรื่อยๆ จนกว่า แกจะไปบ้านคนแก่หรือคนชรานะคะเพื่อนๆตอนนี้แกก็แปดสิบเจ็ดปีนี้แกก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปบ้านคนชราหรือเปล่าแกจะอยู่บ้านแก ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะอันนี้แม่เพนก็แนะนำแกด้วยค่ะ ต่อไปนี้แม่เพนก็คงจะ ไม่มีงานอะไรมากมายที่บ้านคุณตา แต่คุณตาถามแม่เพนว่า ถึงทางหลวงจะมาช่วย แต่ อยากให้แม่เพนน่ะยังเป็นคนเดิมอยู่คืออย่าตัดแกได้ไหม ให้แก โทรมาตามปกติได้ไหม หากมีอะไรฉุกเฉินหรือต้องการขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมให้เธอเป็น เพนคนเก่า ได้ไหมแม่เพ็ญบอกว่าได้เนี่ยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็เลยมาอัปเดตเรื่อง ที่แม่เพ็ญไปทำงานให้คุณลุงแล้วลูกชายเขาจะจัดการให้ทางหลวงส่งคนมาช่วยคุณตา นี่เลยค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญก็มาอัปเดตว่าแม่เพ็ญน่ะไปทำงาน ที่บ้านคุณตา แล้วลูกชายคุณตาจะจัดการให้และทางหลวงจะส่งคนมาช่วยคุณตามาทำความสะอาดแล้วพยาบาลก็จะมาหาคุณตา ทุกวันค่ะวันละครั้งแต่ส่วนทำความสะอาดนั้นสามอาทิตย์ต่อครั้งแล้วให้สิทธิ์แกโทรหาแม่เพ็ญได้ตามที่เคยทำค่ะเพราะว่าแม่เพ็ญก็สงสารคนแก่แกอยู่คนเดียวแก เหงาค่ะขอเตือนเพื่อนๆที่ กินเงินป่วย แล้วก็คนที่ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแม่เพ็ญก็โดนมาแล้ว และนำประสบการณ์ของตัวเองมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังให้เพื่อนๆได้มีข้อคิดและได้เอาไปพิจารณาในเรื่องนี้ โอเคค่ะแม่เพ็ญก็คงจะมารายงานแค่นี้และเดี๋ยวคุยกันเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆจงโชคดีทุกคนค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะที่ติดตามชมและให้กำลังใจแม่เพ็ญและเม้นให้กำลังใจแม่เพ็ญขอให้เพื่อนๆจงโชคดีโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ